สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ วันนี้เราได้สั่งดิน มาเทตรงที่นอนของน้องใหม่นะคะ เพราะว่าน้องใหม่เขาไม่นอนค่ะ เราก็ต้องเอาดินมาเทลองดูว่าเขาจะนอนไหม
ก้มก้มก้ม
พอ
เฮ้ย นี่ดูก่อนก็ได้ค่อยนับ โซ่อะไรอ่ะ
โซ่
โซ่ช้างเลย
โซ่ช้างค่ะ
ตอนนี้นะ รออีกหน่อยก็ได้ ขออีกหน่อยอ่ะ ถอยไปในนี้ นี่แล้วค่อยไหลๆมาก็ได้ ว่า
พอยังแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรยกทำไมเดี๋ยวตัวอีกนึง
ไปไป
ให้มันหันไปฝั่งนู้น อะไรยกยกก่อน เพราะว่านี่ในเครื่องนี่ตรงนี้ อาชีพเอง เออ
เออ พอยัง พอยัง
พอพออ่ะโอเค หมดแล้ว
<laughs> พอไม่พอไม่รู้นะ เทแล้วนะ <laughs>
ไปไปหน้านะครับ เก่ง
ไม่ลง
โอ้โห
เดี๋ยวดันในกี่
โอ้ยเหลือตั้งเยอะเลย
พอไหม
ก็ให้เขาไปข้างหน้าไม่ลงลงยังไม่หมด
เออเออ
เออ
เออ บี
เหลือน้อยน้อยเดียว
เหลือเหลืออยู่ เอาไอ้นี่ก็ได้ ยัง
เหลือน้อยน้อยเดียว เอาธาตุธาตุเดียว
เอา
เอา
ไอ้นั่นก็ได้ เอาไม้อ่ะ
หมดแล้วเลยเหลือน้อยนึง
ฮะ
ไม่ให้เยอะแบบนี้ ตอบเนี่ย ก็ตอบปัญหานี่เฮ้ยไม่ตอบสิ
ใส่จอบ <laughs>
ได้จบ
จอบอยู่ในรถมี
เอาบะลงก่อนแล้วก็เซะๆแล้วก็
เอาข้างข้างอะไรจะหมด
ร้องขนาดจีมันโปรโมท
ก็กลางไอ้ด้าล่ะจริงอ่ะบีบี
นี่จอบเองจอบเกียร์เป็นไง
น
เกียร์
ได้หรอ
กลอกไหนแกขึ้น
ก็กลางอ่ะเจม
แล้วกลางนี่แบบนี้ในสายดูเลยไอ้ไอ้จอบสักสัก
หลักเป็น
เออ
คันเกิดเวเลียไอ้กลางแน่ซอรถจิบวะ
พี่บื้นเลยต้องจ้อง
เอาขึ้นไป
ตัว
เอ๊ะ จะให้เจ้าของก็ขึ้นอีก สารคนแก่มั้งเถอะว่ะ
ที่เก่าอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ แล้วโซ่ทับไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่นน่ะ
ตัวไหนมาซื้อมา
นู่นค่ะนู่น
นี่ครับตัวเล็ก
เนี่ยนะ
จ้า
รุ่นผมซื้อปีกายนี่ สองล้าน
เอาสองล้านตัวใหญ่นี่ล้าน
ตัวนี้ล้าน ครึ่งหนึ่งไอ้ตัวนู้นน่ะ
ดินยังลงไม่หมดนะคะ
เทมาที่ทางยังราคาเลย
เลิก ก็โทรคุยโทร ตัวผม ที่เราขายตัวเลย
นะ นอนนอนได้ที่
อืมเจออย่างนี้แพง
ซื้อให้เป็นตัวมัน มันตรงนี้มันหลักเก่าก็เอากีลงมาในกองมัน
อ๋อ
ต้องเผาก่อน
ไม่ได้เผา
มันแห้งซะหน่อยแล้วก็เผา
เพราะแต่ตัวนี้มันตันไว้นะมันไหลลงไปตัวใหญ่ก็ กดผมเยอะไม่ได้เช้ามาเหมือนกัน
พุดพุดนี่
ผมไม่ได้ผมไม่นั่นแล้วมัน
ปิกมานี่นี่ พุดนี่ เอาแต่ไอ้หอยพุด
เดี๋ยวไอ้หอยแสงลองนี่นะ
เออไอ้กระบะเซ็ง
อืม
อะไรลงไปนี่
ให้น้ำลงไปอย่างนู้นไปนู่น ก็ก็มากลางอาจีงตัวไม่เพ้อ
ดูดู
ก็ใกล้หา ก็ปลาออนจีขุด ตอหมอบรรตู
เออใช่ป่ะ
นี่นะ
ตอหมอไก่ไก่
เออ
ก็ไก่หา ต้องแอร์รถซ้อรถจิบวะน่ะ
ผมพูดอะไรเด้เป็นอะไร
เตว่าไปหัวตู้น่ะ
เออ
เออฮะต้องจ้างกู
ไม่ได้ด้วยนี่
วัดดู
มามา มาเรียมดิ ขาดพุทธเลย เหนื่อยเหนื่อยแล้วกลับไปเก็บหลวงพี่ แหม จุดนี้หมดมันเหนื่อยไอ้คนนี้
ผู้ดินสวยนะครับ
ทรายเลยแหละ
ครับดินนี้ดีอ่ะ
มันเป็นทรายเลยเนี่ยทรายที่เขาไปล้างกันเนี่ย
อ๋อ
เออทรายขอบอ่างเนี่ยเขาเอาไปล้างกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยผมว่าที่มันขายไงมันเยอะ ลอกขอบอ่างขอบอ่างเขาตะโกเนี่ย เขาเอาออกขายกัน
ดินจะดี
มันนิ่ม
ครับบางทีเรามันเป็นดินหินแต่มันไม่ค่อยดี
อย่างนี้มันจะเย็น
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยกินมาเลย
อืม
มันไม่ผิวมัน
เป็นดินหินมันแตก
เป็นลมยาง
แตก
ใช่
แตกแก้
แข็งนี่
เนี่ยเขาบอกให้ไปเอาลูกลังบอกโด้ใช้ทรายดีกว่าไหม ถามว่าเอาไปทำอะไรบอกเอาไปช้างเบิกงั้นเอาทรายเลย
เออ
ได้ครับทรายดีกว่าครับ
บอกเอาทรายดีกว่า
จอดมาสองวันสามวันเนี่ยติดจากมัน
บอกไอ้ผมสั่ง
ยกขึ้นมา
ผมสั่งโตบอกเอาไปใช้เองเว้ย เออเออ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าจะว่าเอา วันนี้เดี๋ยว
ลาวะน่ะยังครับเอสขาดแล้วอ่ะ
เนี่ย
ดันไหม
ต้องกินปิ๊กที่ผมชายจะอยู่ตรงนั้น
ไอ้ปิดโลโก้ที่นี่
เนี่ยให้ก็
เวลาใส่แม่เวลาซัดแม่ไก่ตัวจุยไง ว่าการรู้ต้องไปทางไหน
ออกเด้อลาวะลาวะไก่
ระยะ เอ๊ะไอ้กอง
แล้วแต่นะ
เนี่ยก็ ไม่ได้หรอกติ๊กต็อก ไอ้คนอันนั้น
เกี่ยวกับไปจะอันดะที่นี่ดะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
มันไม่ลง
ชุดนี้
โอ้ก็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 
เอ๊ะยังยังยังเหลืออยู่
อีกอีก
ยังไม่หมดนี่เลย
ให้กาแฟได้ เอากลับไปเก็บบ้างเลย
มันเปียกมันเหนียวไง ยังค่ะ
ยังหมด
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดูดิ ถอยแรงๆเอา
<laughs>
เอาที่อะไรมัน
มันเหนียวไง
เปียก
มันเปียก มันไม่ลง
ร้อย
ดินทรายได้ลงเลยขนาดนี้ดินเหนียวจบเลยเนี่ย
ลามที่ปากีตามให้
เออตรงนั้นก็ดีเหมือนกัน
เตะใหม่ไอ้บุญบุญยายจ่าย
เออ มันลงไม่หมดหรอก
โอเค
ช่างมัน
ไม่หมดแล้ว
มันได้แค่นี้นะครับมันลง
โอเค
ติดล้อกระแตบอยู่หลังติดชา
อ่ะ
หมดไหม
ติดชาไม่หมดล็อกนะครับ
ไม่หมดได้แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาคลาดไอ้เขียว
ได้นี่นี่อันนี้
นี่มัน ดับเตี้ย
ครับ เอาลงให้หมดก็ดีกันสบายไม่ต้องล้างเยอะ
คุณเอาข้างนั้นดีลงนะ
เอาเยอะ
เออไอ้มันฝาดมาให้หมด
ได้เวลา
จะเอาไปใช้บ่ อ่ะ เอาไว้ไปใช้บ่ อืมคนนี้
ถ้าดินเหนียวยังติดมา
เอาน้ำมาฉีดหน่อยไหม
ฮะ
ล้างเลย
<laughs>
แหมไอ้คนนี้
อ่ะยิง ยิงจีเอตังจะออนน้ำ
เสร็จแล้วย้อนน้อย
เออเดี๋ยวจีเอเดียจะออนน้ำงวนเอาง่าจะกัน
นั่งก่อนนะนั่งกินน้ำก่อน
รีบป่ะ
รีบเปล่า
รีบ
เออไม่รีบค่ะพอดี
ครับ
ไปนั่งกินน้ำอยู่บ้านเย็น
ครับยาเดี๋ยวขึ้นมาอย่างนี้
ๆพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเธอหน้าสั่งมาจะเอาไม้ปาดติดให้
<laughs>
ถ้าไม่ถ้าตอมองสูงมันจะเอาเหมือนกันเลยตอมองตามต้นผมสู้นะ
เดี๋ยวรอ พักเลยเอา
นี่คุณตอมองใหม่เลยใครอ่ะ
พออายุพันสอง ได้ป่ะ
ได้อยู่
แหม
แต่ว่าแต่ว่าน้อยขึ้น
ไม่ได้
เนี่ย <laughs>
นี่
ตอนนี้
อ่ะ
เอา
เอาเขาบอกให้เขาไปบ้าน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนครับ จอดรถไว้กินน้ำก่อน <laughs> ครับผมวันนี้ สั่งรถสั่งดินมารถหนึ่งนะครับ นี่จะนอนไหมสุดหล่อของเรา คอยดูคอยติดตาม เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอน ตอนเขานอนนะครับ ถ่ายคลิปตอนเย็น เราจะนอนไหมวันนี้คอยดู อีกรอบนะครับ นี่นะครับ ไอ้คันนี้คือพันสองนะครับผม สิบล้อหนึ่งนะครับดินรถหนึ่งสิบพันสองรู้จักกันนะครับผม แกไม่เอาแพงนะครับ ปกติก็หลายพันอยู่แต่อันนี้แกเอาแค่ค่าน้ำมันพันสองค่าดิน นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ